ใหญ่ต้นโตดูนะคะช่อเขาจะสวยมากเลยค่ะไม่ต้องกลัวนะคะลำไยของเราสวยได้แบบนี้ก็เพราะว่าใช้ออนซอนฮิวพลัสเปิดตาอย่างเดียวค่ะ นี้ช่อเต็มต้นเลยค่ะสวยมากเลยค่ะดูไปถึงข้างบนได้เลยนะคะมันจะออกตั้งแต่ข้างล่างถึงข้างบนเลยนะคะ ดูสิคะช่ออวบอ้วนแข็งแรงมากเลยค่ะไม่ต้องกลัวค่ะ
ไม่ต้องกลัวเนี่ยติดแน่ๆมาก็แน่นี่ละ
ติดแน่ๆค่ะดูสิคะตอนนี้กำลังเริ่มบานแล้วค่ะเราจะเห็นเม็ดเล็กๆติดแล้วนะคะดูเม็ดเล็กๆเม็ดเล็กๆติดแล้วนะคะ
ดู ช่อเขาสวยยาวเนาะ
ช่อสวยมากเลยใบก็สวยสมบูรณ์มากเลยค่ะใช้ออนซอนฮิวพลัสเปิดตาแล้วจะสวยแบบนี้เลย
ยาวมาก
พ่นสารไป2รอบค่ะห่างกันแค่7วันค่ะ แล้วก็นับจากวันแรกที่เราพ่นสารไป15วันเราก็เปิดตาด้วย ออนซอนฮิวพลัสเราเปิดไป2รอบห่างกันแค่5วันจากนั้นแล้วพอเราเปิดแล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรค่ะเขาก็จะช่อออกมาแบบนี้ก่อนที่ยังไม่บานเราสามารถใช้ซันโวเพื่อป้องกันเชื้อราไม่ให้มารบกวนตอนที่ จะเริ่มบานแบบนี้ค่ะพอถึงเวลาที่เขาติดเม็ดแล้วเรากลับมาใช้ออนซอนฝาเขียวพร้อมกับซันโวเพื่อจะ ทำให้ลูกเขาโตเสมอแล้วก็ข้วนเหนียวแมลงไม่มาเชื้อราไม่มารบกวนค่ะดูสิคะช่อโอ้โหสวยมากเลย นะตอนนี้เริ่มบานแล้วค่ะเริ่มติดเม็ดแล้วนะคะสวยทุกต้นเลยเห็นไหมคะสวยค่ะช่อสวยใหญ่ใช้ออนซอนฮิวพลัสนี่ไม่ผิดหวังนะคะ
อืม สรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งครับแนะนำหน่อยครับ
ครั้งแรกก่อนที่เราจะพ่นสารใช่ไหมคะเพราะแม่ไม่ได้ราดพื้นนะคะราดเราจะพ่นข้างบนค่ะก่อนที่เราจะพ่นเราก็เตรียมต้นของเราให้เรียบร้อยเพราะว่าที่แล้วเราเก็บแล้วก็ตัดแต่งกิ่งเราก็ใช้ออนซอนฝาเขียวกับซันโวของเรานี่แหละค่ะบำรุงต้นพ่นให้แตกใบบำรุงต้นสะสมแป้งน้ำตาลไว้ในต้นของเราเขาจะแตกใบยอดอ่อนมาประมาณ2รอบค่ะพอได้2รอบใบเราแก่เต็มที่แล้วเราก็เริ่มจะพ่นสารค่ะแล้วกำหนดพ่นสารพอเราสวยสมบูรณ์แล้วเราพ่นสารได้หลังจากเราพ่นสารไป2ครั้งห่างกัน7วันนะคะ เราก็เปิดตาดอกค่ะพ่นสารได้15วันแล้วก็เปิดตาดอกเปิดตาดอกเราก็ใช้ฮิวพัดของเรานะคะฮิวพัดซองเล็กๆของเราเล็กพริกขี้หนูของเรานี่แหละค่ะเปิดครั้งแรกเราใช้2ซองต่อน้ำ200ลิตรแล้วห่างกันไปอีก5วันเราเปิดอีกรอบหนึ่งใช้แค่ซองเดียวค่ะ หลังจากนั้นเราก็ไม่ต้องทำอะไรค่ะน้ำก็ไม่ต้องใส่นะคะรอจนกระทั่งประมาณ 28-30 วันเราจะเห็นช่อเขาโผล่ออกมานะคะพอช่อเขาออกมาเรียบร้อยแล้วตอนนั้นเราก็ใช้กลับมาใช้ฮิวพัดซองอีกรอบหนึ่งคือเป็นการยืดช่ออวบอ้วนแล้วก็ยาวแบบนี้ค่ะอีกรอบเดียวแล้วก็ใช้ซันโว ไล่เชื้อราแล้วก็ไล่แมลงค่ะหลังจากนั้นก็ไม่ได้ใช้แล้วรอจนกระทั่งเขา ดอกจะบานแล้วค่ะ จะติดเม็ดแล้วค่ะ ใช้มาทุกปีเลยค่ะ ที่ทำลำไยนะคะ ติดได้ขนาดนี้เลยนะคะออนซอนฮิวพลัสนี่ถึงจะซองเล็กแต่ประสิทธิภาพเขามากค่ะ ยอมรับเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ใช้ดูนะคะ แล้วจะไม่ผิดหวังค่ะ จะได้ลำไยสวยแบบนี้เหมือนป้าอ๋อนะคะออนซอนฮิวพลัสนะคะ ช่วยในการเปิดตาดอก แล้วก็ยืดช่อค่ะ ยืดช่อให้สวยให้ยาวให้อวบอ้วนค่ะ ทำให้ช่อดอกลำไยของเราอ้วนสมบูรณ์ค่ะ ช่อดอกนี่จะอ้วนดอกก็จะเยอะค่ะ แล้วก็เวลา แมลงมาผสมเกสรเนี่ย ตัวเมียจะเยอะ เพราะว่าทุกครั้งที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของออนซอนฮิวพลัสแล้ว ตัวเมียจะเยอะมาก พอบานเสร็จแล้วอ่ะ จะดูแล้วจะติดเม็ดเยอะค่ะ ไม่ต้องกลัวเราไม่ต้องไปซื้อตัวที่ว่าผสมเกสรอะไรมาแล้วค่ะ เราใช้ออนซอนฮิวพลัสแล้วนะคะ ตัวเมียจะเยอะค่ะ ฝากให้กับพี่น้องเกษตรกร มาใช้ออนซอนฮิวพลัสแล้วทุกท่านจะไม่ผิดหวังนะคะทำลำไยทุกปีก็เราจะยิ้มได้แบบนี้เลยค่ะลำไยของเราจะสวยแบบนี้เลย